สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูเอ๋ ดร.กุลวดีทองไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะครูเอ๋จะมาชวนพูดคุยนะคะกับสี่สิ่งนะคะที่สามารถทำลายความสัมพันธ์ได้นะคะ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับ คู่รักนะคะหรือครอบครัวนะคะสี่สิ่งนี้ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยมักจะทำลายความสัมพันธ์ได้นะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าคืออะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะก็คือความไม่แยแสไม่สนใจนะคะเมินเฉยหรือที่เราเรียกในภาษาอังกฤษว่า indifference นะคะก็คือรู้สึกไม่สนใจไม่แยแสเมินเฉยอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยเราอยากรู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญนะอยากให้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 มีคนมาแบบรับรู้ว่าเราเรามีตัวตนนะเราเป็นคนสำคัญเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเวลาเราได้รับการเมินเฉยเพิกเฉยเนี่ยไม่แยแสเนี่ยมันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึก ด้อยค่าอย่างเงี้ยค่ะต่ำต้อยนะคะมันก็ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่มันเหินห่างมากยิ่งขึ้นค่ะอันที่สองนะคะเรื่องของการละเลยนะคะก็ไม่ใส่ใจไม่ดูแลนะคะอันนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า neglect นะคะอันนี้ก็คือการที่แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างสำคัญมากกว่าเรานะคะอันนี้อาจจะเห็นบ่อยๆในเรื่องของคู่รักอย่างเงี้ยค่ะเนาะอย่างเช่นแฟนอาจจะดูฟุตบอลนะคะพอฟุตบอลมาเนี่ยสำคัญกว่าเราหมดนะคะอันนี้คือไม่ใช่แค่ครั้งคราวนะคะอันนี้เป็นอะไรที่ทำแบบต่อเนื่องนานๆ neglect ที่แบบว่าการละเลยความต้องการหรือไม่ใส่ใจเราเนี่ยเป็นระยะเวลานานนะคะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ดูสำคัญกว่าเราหมดเนาะอย่างเช่นบางคนก็อาจจะดูว่าธุรกิจนะคะถ้าธุรกิจมาเนี่ยสำคัญมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนก็อาจจะเป็นกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นเรื่องของงานอดิเรกต่างๆบางคนก็ชอบสะสมรถสะสมนู่นสะสมนี่อย่างเงี้ยค่ะจนเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ใช่คนสำคัญอีกต่อไปแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้สำคัญมากกว่าตัวเรานะคะอันนี้ก็ทำให้เกิดการบั่นทอนนะคะในความสัมพันธ์ได้นะคะอันที่สามนะคะเป็นเรื่องของความรุนแรงนะคะความรุนแรงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดหรือพฤติกรรมนะคะก็เป็นอะไรที่มันไม่ดีทั้งนั้นนะคะแล้วก็ไม่ไม่สมควรที่จะมีอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยนะคะหลายๆครั้งเนี่ยเวลามาออกเป็นคำพูดเนี่ยเราอาจจะเจอคนที่อาจจะพูดจาไม่ดีกับเราอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเป็นคนใกล้ตัวนะคะเราเป็นคนในครอบครัวเนี่ยค่ะหลายๆครั้งเนี่ย อาจจะมีความรู้สึกว่าเอาคนใกล้ตัวเนาะยังไงเนี่ยเราก็ก็คงต้องอยู่กับเขาอย่างเงี้ยค่ะยังไงเราก็ไม่สามารถทิ้งเขาไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาสามารถที่จะพูดจาอาจจะดูก้าวร้าวรุนแรงกับเราได้แต่ทั้งนี้นะก็ไม่เหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้นความรุนแรงเนี่ยมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่จะทำลายความสัมพันธ์ได้และอันสุดท้ายนะคะเขาเรียกว่า contempt นะคะ contempt นี่ก็คืออการดูถูกอย่างเงี้ยค่ะหรือการสบประมาทอย่างเงี้ยเนาะพูดว่าเธอมันทำได้แค่นี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะอาจจะเป็นคำพูดก็ได้อาจจะเป็นสีหน้าก็ได้แม้กระทั่งสายตาอย่างเงี้ยค่ะเนาะสิ่งพวกนี้ค่ะเวลาเราเป็นผู้รับมาอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกแย่กับตัวเองรู้สึกว่าเราเหมือนแบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบไร้ความหมายในสายตาของเขานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้ค่ะมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่เนี่ยมันบั่นทอนลงได้นะคะวันนี้นะคะครูเอ๋ก็นำสี่อย่างนะคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะที่จะทำทำลายความสัมพันธ์นะคะอย่างแรกเลยนะคะก็คือความไม่แยแสความเมินเฉยนะคะอย่างที่สองก็คือการละเลยไม่ใส่ใจนะคะอย่างที่สามก็คือการใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นในเชิงพฤติกรรมหรือคำพูดนะคะแล้วอันสุดท้ายนะคะก็คือการสบประมาทหรือดูถูก อีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองค่ะวันนี้นะคะก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะพวกเราเนี่ยได้มาสังเกตนะคะปฏิสัมพันธ์ที่เรามีในความสัมพันธ์ของเราเพื่อที่เราจะได้มีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนต่อไปค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ